สวัสดีครับ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์ รายการ Wuhan Open สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือก วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มอร์นิไซด์อารีนา เมืองเลสเตอร์ ประเทศอังกฤษ เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ รองแชมป์ หกหมื่นสามพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ รายการนี้มีนักสนุกเกอร์ชาวไทย ลงแข่งขันครบทีม เจองานหนักงานเบาต่างกัน เริ่มจากรอบคัดเลือกใช้ระบบ ห้าในเก้า เฟรม วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สองทุ่มครึ่ง หมู ปากน้ำ พบแอนดี้ ฮิกกินสัน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันหนึ่งครั้ง ฮิกกินสันชนะหนึ่งครั้ง เจอกันในรายการ หกแดง World Championship สองพันสิบสาม รอบแบ่งกลุ่ม แอนดี้ ฮิกกินสันเอาชนะ ห้าต่อศูนย์ เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา หมู ปากน้ำ แข่ง สิบห้า นัด ชนะ สิบ แพ้ สอง เสมอ สาม ครั้ง แอนดี้ ฮิกกินสัน แข่ง สิบเอ็ด นัด ชนะ เจ็ด แพ้ สาม เสมอ หนึ่ง ครั้ง เทียบชั้นฟอร์มการแทงแล้ว หมู ปากน้ำ มีสถิติที่ดีกว่า แม้ว่าจะเคยแพ้มา แต่นั่นเพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นของหมู ปากน้ำ ปัจจุบัน หมู ปากน้ำ มีฟอร์มการแทงที่เหนียวแน่นมากขึ้น ถ้าไม่มีอาการไข้ขึ้น น่าจะผ่านนัดนี้ได้ วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สี่โมงเย็น เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh พบพอชวนหลง ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันสองครั้ง ผลัดกันชนะคนละหนึ่งครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ English Open สองพันสิบแปด รอบ หกสิบสี่ คน เอฟ วัน ชนะ สี่ต่อสาม เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา เอฟ วัน แข่ง สิบ นัด ชนะ หก แพ้ สอง เสมอ สอง ครั้ง พอชวนเหลือง แข่ง เจ็ด นัด ชนะ หก แพ้ หนึ่ง ครั้ง เทียบชั้นฟอร์มการแทงแล้ว แม้ว่าจะเคยผลัดกันชนะคนละหนึ่งครั้ง แต่สถิติการแข่งของทอชวนเหลืองดูดีกว่า หาก เอฟ วัน จะเอาชนะต้องเรียกฟอร์มเทพเข้าร่าง รักษามาตรฐานการแทงให้สม่ำเสมอ มีสมาธิกับเกม ชัยชนะจะอยู่ในมือ มิ้งค์ สระบุรีพบคริสเวกกิน ประวัติที่ผ่านมายังไม่เคยพบกัน ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา มิ้งค์ สระบุรีแข่ง ห้า นัด แพ้ สาม เสมอ สอง ครั้ง คริสเวกกิน แข่ง สิบสาม นัด ชนะ แปด แพ้ สาม เสมอ สอง ครั้ง ที่ชั้นฟอร์มการแทงแล้ว คริสเวกกิน มีสถิติที่ดีกว่า แม้ว่า มิ้งค์ สระบุรี จะเพิ่งคว้าแชมป์ ยู เอส Open สองพันยี่สิบสาม แต่นั่นเป็นรายการของผู้หญิง เจอกันครั้งนี้ งานหนัก ถ้าได้หนึ่งเฟรม ถือว่าเก่งแล้วครับ วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีหนึ่ง ควิดคิวเฮาส์พบสตีเฟนแม็กไกวร์ ประวัติที่ผ่านมายังไม่เคยพบกัน ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา ควิดคิวเฮาส์แข่ง แปด นัด ชนะ หก แพ้ สอง ครั้ง สตีเฟนแม็กไกวร์แข่ง หนึ่ง นัด ชนะ หนึ่ง ครั้ง เทียบชั้นฟอร์มการแทงแล้ว อ้วนหัวร้อน สตีเฟนแม็กไกวร์มีสถิติที่ดีกว่า ด้วยชื่อชั้นและฝีมือ ควิดคิวเฮาส์ยังไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความแม่นยำในการแทง มีอาการผิดพลาดให้เห็นบ่อยครั้ง ถ้ามาเจอสไตล์แบบอ้วนหัวร้อน รับรองนั่งยาว วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใบพัดศรีราชา พบโจยูหลง โดยยกยอดไปแข่งที่สนามจริงที่อู่ฮั่นยิมเนเซียม ประวัติที่ผ่านมายังไม่เคยพบกัน ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา ใบพัดศรีราชาแข่งสองนัด แพ้สองครั้ง โจยูหลงแข่งสิบนัด ชนะสี่ แพ้สี่ เสมอสองครั้ง เทียบชั้นฟอร์มการแทงแล้ว โจยูหลงมีสถิติที่ดีกว่า โดยเฉพาะนัดนี้เป็นการเล่นเปิดรายการในจีน เหมือนเล่นอยู่ในบ้านของโจยูหลง แต่ด้วยหน้าตาของใบพัดศรีราชา กองเชียร์ชาวจีนอาจจะถูกใจเป็นพิเศษ อาจจะมีเสียงเชียร์ให้สู้เต็มที่ แต่เชื่อว่ายังไงกุมารจีนเอาตัวรอดได้ ผลการแข่งขันรอบคัดเลือกวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และแอนเดย์เอาชนะหลงเจ๋อฮวง ห้าต่อสาม เฟรม และแอนเดย์ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างเจสันเพจกับหลิวฮองยู อูอี้เจ๋อเอาชนะอลันเทเลอร์ ห้าต่อสาม เฟรม อูอี้เจ๋อผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างฮอสเซนวาฟอีกับมาโกฟู เหอกัวเฉียนเอาชนะไฮเลนวินสัน ห้าต่อสี่ เฟรม เหอกัวเฉียนผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างเอเลสเลเซอร์กับเดวิดลินลี่ มาร์คอาเลนเอาชนะจอห์นแอชลีย์ ห้าต่อสาม เฟรม มาร์คอาเลนผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างมาร์คจอยกับวิกเตอร์ซากิส นิวโรเบสันเอาชนะไลอันโทมัสัน ห้าต่อศูนย์ เฟรม นิวโรเบสันผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับเลียมไฮฟิลด์หรือจิมมี่ไวท์ หมู ปากน้ำเอาชนะแอนดิวฮิกกินสัน ห้าต่อสาม เฟรม หมู ปากน้ำผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างกันดอทกับจูเลียนเลดเลิร์ด อัลฟี่เบอร์เดนเอาชนะล็อบบี้วิลเลียมส์ ห้าต่อศูนย์ เฟรม อัลฟี่เบอร์เดนผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับแอชลีย์คาร์ตี้ แอชลีย์คาร์ตี้เอาชนะแกลลี่วินสัน ห้าต่อสาม เฟรม แอชลีย์คาร์ตี้ผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คนไปพบกับอัลฟี่เบอร์เดน โจโอคอนเนอร์เอาชนะดีนยัง ห้าต่อศูนย์ เฟรม โจโอคอนเนอร์ผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คนไปพบกับผู้ชนะระหว่างสตีเฟนแม็กไกวร์กับควิดคิวเฮ้าส์ เจสันเพจเอาชนะหลิวฮองยู ห้าต่อสาม เฟรม เจสันเพจผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คนไปพบกับไบรอันเดย์ เบนมูรัสตันเอาชนะโอลิเวอร์บาวห้าต่อสอง เฟรม เบนมูรัสตันผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างโจโพลี่กับอารอนฮิล มาร์คเซลบี้เอาชนะแอนดี้ลี ห้าต่อศูนย์ เฟรม มาร์คเซลบี้ผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คนไปพบกับผู้ชนะระหว่างชูสีกับแอนตันคาชาคอฟ ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แต้ม นิวโรเบอร์สัน ในนัดที่เอาชนะไลอันทูมาสัน ห้าต่อศูนย์ เฟรม รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้ทุกท่านมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ